จะเชื่อไหมฮะว่าในสังคมไทยไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่จะมีกฎตัวหนึ่งครับที่เรียกว่าโซตัสซึ่งมันเป็นกฎที่รู้สึกได้ว่ามันเอาเปรียบป่าเถื่อนและหลายคนนั้นไม่ชอบฮะ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเราพบเห็นข่าวบ่อยมากนะครับที่มีการนำเสนอเรื่องราวของรุ่นน้องที่ถูกรุ่นพี่รับน้องจนเสียชีวิตหรือรุ่นน้องที่ถูกรุ่นพี่จับไปทรมานเนื่องจากว่าใช้กฎโซตัสเพื่อรับเข้าคณะสาขาต่างๆในระบบมหาวิทยาลัยหลายคนคิดเสมอนะครับว่ากฎโซตัสเนี่ยพบได้ในสังคมมหาวิทยาลัยเท่านั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะฮะในทุกวันนี้เนี่ยกฎโซตัสเนี่ยมันอยู่รอบตัวเราโดยเฉพาะในโรงเรียนมัธยมและประถมด้วยตั้งแต่การที่รุ่นน้องเจอรุ่นพี่ต้องยกมือไหว้ไม่ว่ารุ่นพี่คนนั้นจะเป็นคนไม่ดีก็ตามก็ต้องยกมือไหว้เพราะว่าเขาแก่กว่าใดๆก็ตามบางโรงเรียนมีการนำพี่รหัสน้องรหัสเอาไปใช้โดยรวมก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าหลายคนมองว่าเป็นรุ่นน้องเป็นรุ่นพี่คอยดูแลก็สิ่งที่ดีแล้วไม่ใช่หรอแต่ในบางครั้งรุ่นน้องหลายคนก็ไม่ได้อยากมีรุ่นพี่รหัสสักหน่อยทำไมต้องบังคับกันด้วยนี่แหละคำถามที่หลายคนรู้สึกได้แต่ไม่กล้าพูดซึ่งมันก็คือโซตัสดีๆนี่เองและเชื่อหรือไม่ครับว่าโซตัสเองก็มีที่มาที่ไปด้วยโซตัสเนี่ยคาดการณ์ว่าระบบนี้เป็นระบบที่เกิดขึ้นจริงที่ประเทศอังกฤษในยุคราวๆปีพุทธศักราช 2440 หรือว่าเมื่อประมาณ100 กว่าปีที่แล้วเป็นระบบที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้รุ่นพี่นั้นเข้าไปดูแลรุ่นน้องซึ่งมันก็ถูกยกย่องว่าเป็นสิ่งที่ดีและควรต้องทำมันแต่ทว่ามีหลายคนกลับเข้าใจผิดๆนำโซตัสที่ว่าเอาไปข่มเหงรุ่นน้องที่มีอายุน้อยกว่าและบังคับให้รุ่นน้องทำสิ่งแปลกๆโดยเฉพาะเรื่องการให้รุ่นน้องเคารพรุ่นพี่แบบไร้เหตุผลรุ่นพี่ถูกต้องเสมอรุ่นน้องไม่สามารถเตือนอะไรได้เลยอย่างไรก็ตามครับในเรื่องของกฎโซตัสในต่างประเทศนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วมีการยกเลิกหรือว่าพยายามหลีกเลี่ยงการใช้กฎนี้เนื่องจากว่าเขามองนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเอาเปรียบและอาจจะสร้างความกังวลหรือว่าสร้างปัญหาให้กับสถาบันการศึกษาแห่งนั้นก็ได้พวกเขาก็เลยหลีกเลี่ยงการใช้ระบบที่ว่านี้อย่างไรก็ตามต้องบอกนะครับว่าในสังคมไทยของเราเนี่ยยังพบหลายสถาบันอย่างมากที่มีรุ่นพี่บางกลุ่มนำระบบนี้มาบังคับขู่เข็นรุ่นน้องเป็นจำนวนมากซึ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเพราะอะไรถึงต้องการสิ่งเหล่านี้บ้างก็ว่าสร้างความสามัคคีบ้างก็ว่าต้องการสร้าง connection นู่นนี่นั่นแต่อย่าลืมนะครับว่าการสร้างสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีวิธีอื่นมากมายที่มันสามารถสร้างได้เหมือนกันและบางครั้งอาจจะดีกว่าด้วยดังนั้นถ้าจะบอกว่าการนำโซตัสมาใช้เนี่ยเพื่อสร้างความสามัคคีเพื่อสร้างความรู้จักหรือ connection ใดๆก็ตามต้องบอกเลยว่ามันฟังไม่ขึ้นเพราะว่ามันมีวิธีอื่นอีกมากมายมหาศาลทั้งนี้เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจนะครับตรงที่ว่าหลายคนรู้จักระบบโซตัสกฎโซตัสแต่ทว่าทางสถาบันบางสถาบันนั้นกลับไม่รู้จักมันไล่มาตั้งแต่โรงเรียนไปจนถึงสถาบันมหาวิทยาลัยหรืออื่นๆกลับปล่อยให้มีการเกิดเรื่องราวการนำโซตัสมาใช้รังแกข่มเหงรุ่นน้องอย่างต่อเนื่องจนต้องมีคนเสียชีวิตบาดเจ็บหรือบางคนพิการก็มีทางนี้ต้องบอกนะครับว่าโซตัสเนี่ยรังแกทั้งทางจิตใจและร่างกายใจคืออะไรก็คือบางครั้งเรียกรุ่นน้องไปนั่งวักวักวักตะโกนใส่ ทำในสิ่งที่รุ่นพี่ต้องการให้รุ่นน้องทำตามในสิ่งที่ตัวเองบอกใครไม่ทำตามแล้วก็อาจจะได้รับการลงโทษหรือว่าการรังแกจากรุ่นพี่อีกทีหนึ่งซึ่งก็ไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันผ่านมาหลายปีแล้วทำไมมันยังคงอยู่และถ้าเรื่องราวเหล่านี้ยังไม่ถูกแก้ไขแล้วก็อนาคตเราคงได้เห็นข่าวรุ่นน้องถูกรุ่นพี่รังแกจนกระทั่งบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตอย่างแน่นอนฮะคุณผู้ชมเองนะฮะตั้งแต่เกิดมาเนี่ยตัวรุ่นพี่รังแกมาเท่าไหร่แล้วบางทีรุ่นพี่ก็ไม่ได้ถูกต้องเสมอไปและเพราะอะไรล่ะทำไมเราถึงยังต้องยอมรับหรือว่าอักเกรกับสิ่งความผิดเหล่านั้นโดยที่เราไม่สามารถเถียงอะไรได้เลยมาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันได้ใต้คลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ